สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับโมเดลแฮปปี้นี่ครูสมปอง
สวัสดีค่ะครู พระมหาสมปอง พระมหาไพวันไม่มาด้วยหรอคะ
คนละคนแล้วจ้า ไม่ใช่พ.ศ. นะ
ครูสมปองครับนี่โมเดลเป็นประธานสภานักเรียนส่วนแฮปปี้เป็นรองประธานสภานักเรียนครับพอดีคุณครูเข้ามาดูงานสภานักเรียนโรงเรียนเราให้ทั้งสองคนมาเล่ากิจกรรมการดำเนินการส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยให้คุณครูฟัง
งั้นผมกับแฮปปี้จะเล่าแบบฉายภาพบรรยากาศให้คุณครูได้รับชมนะครับ สภานักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบประกอบด้วย 1. การกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม 2. การจัดตั้งชุมนุม ชมรม 3. การประชุม 4. การลงมือปฏิบัติกิจกรรม 5. การประเมินผล 6. การรายงานผล สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยตามวิถีประชาธิปไตย 3 ประการ 1. คารวะธรรม เช่น การทำความเคารพ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย 2. สามัคคีธรรม เช่น การร่วมมือ ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ 3. ปัญญาธรรม เช่น การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามคุณลักษณะ 3 ประการ 1. ความพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีภายใต้เงื่อนไข ความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง คุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต การใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ขยันอดทน แบ่งปัน มิติด้านวัตถุ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริม พัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 9 ประการ 1. รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ 9. กตัญญู
สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสิทธิเด็ก 4 ประการ คือ 1. สิทธิที่มีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม สภานักเรียนดำเนินงานจัดกิจกรรมส่งเสริมดังนี้ 1. Thailand 4.0 2. ความเป็นประชาคมอาเซียน 3. ความเป็นพลโลก สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการเลือกตั้งดังนี้ 1. การรณรงค์เผยแพร่ ความรู้การเลือกตั้งสู่โรงเรียนท้องถิ่นหรือระดับชาติ 2. การเลือกตั้งสภานักเรียน 3. การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งท้องถิ่นหรือระดับชาติ สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมโดยการนำหลักธรรมาภิบาล สู่การปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข 6 ประการ คือ 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักความมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ 6. หลักความคุ้มค่า สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งในโรงเรียนและชุมชน สภานักเรียนดำเนินการประเมินสรุปและรายงานผลการจัดโครงการกิจกรรมการมีส่วนร่วมของสภานักเรียนอย่างชัดเจนในรอบ1 ปีการศึกษา
สุดยอดมากเลยครับเด็กๆ สงสัยคุณครูต้องชวนเพื่อนๆสภานักเรียนที่โรงเรียนครูมาเจอพวกหนูแล้ว
ยินดีเลยครับคุณครู ขอบคุณครับ
พี่เสมาว่าอย่างไรครับ
ดีมากเลย พี่ยินดีต้อนรับเด็กๆที่จะได้มีโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันครับ
ขอบคุณครับ